ที่สุดสรุปข่าวถกไม่เถียงครับวันนี้หลายคนก็น่าติดตามครับเรื่องราวของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับซึ่งตอนนี้ครับใน ของช่องอ่างม้าครับของช่องปกนะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับรวมถึงศรีสะเกษแล้วก็อุบลนะฮะแล้วก็เตรียมจะอพยพนะครับซึ่งตอนนี้ครับในรอบสองครับซึ่งมีการเกิดเหตุการณ์ยิงขึ้นในวันนี้นะครับซึ่งกัมพูชายิงก่อนวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของหลายคนก็ได้ติดตามครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาหัวข้อครับกัมพูชายกทัพใหญ่โบยไทย รัวยิง อึ้งไมเคิลกุมข่าวแตกตื่นเสียงรบกวนรอบสองนะครับเสียงรบรอบสองวันนี้ฮะคืบหน้าของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ขยับรถถังประชิดชายแดนไทยพร้อมยั่วยุสุดขีดแถมกล่าวหาไทยยิงก่อนถึงสี่ครั้งกุมข่าวแตกตื่นเสี่ยงรอบสอง หรือไม่ขณะที่กองทัพบกสดุดีทหารกล้าเสียชีวิตจาก เหตุชายแดนไทยกัมพูชาด้านอนุทิน ถือฤกษ์ดีเข้าทำเนียบรัฐบาล สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งหลายคนก็ได้ติดตามนะฮะทางด้านของอนุทินครับไหว้สิ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปที่เรียบร้อยของ รัฐบาลไปที่เรียบร้อยรวมถึงกระทรวงนะครับ ให้ความดูแลความสำคัญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมานะครับพลโท ภราดร พัฒนาธารบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติออกมาพานทานเล่าเรื่องรายการถกไม่เถียงนะครับ เรื่องว่าสงครามในปัจจุบันในแบบรูปแบบผสมไม่ใช่การสู้รบโดยตรงเหมือนในอดีต โดยเป้าหมาย ของกัมพูชาในขณะนี้คือการผลักดันในไทยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีในศาลโลกซึ่งดำเนินการเช่นเดียวกันครับ เกิดขึ้น ก็ เมื่อมีปะทะหรือสู้รบกันเกิดขึ้นดังนั้นครับในเชิงกลยุทธ์กัมพูชาจึงรองจังหวะในการยั่วยุไทยอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความขัดแย้งสามารถนำไปสู่เวทีระดับประเทศได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่กัมพูชาต้องระมัดระวังคือมาตรการการป้องกันตัวเองของฝ่ายไทยเพราะพวกเขาก็เกรงว่าไทยอาจจะใช้มาตรการเชิงรุกตอบโต้ได้ กัมพูชามีแนวโน้มฝ่าฝืนข้อตกลงระหว่างประเทศหลายประการ และไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆอย่างจริงจังดังนั้นไทยไม่ควรคาดหวังว่าเจรจากับกัมพูชา จะนำไปสู่ข้อยุติง่ายๆ หากกองทัพไทยจะต้องรับมือสถานการณ์นี้อย่างมีประประสิทธิภาพ จำเป็นต้องมีศักยภาพเหมือนกว่ากัมพูชาในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง การทหารหรือการต่างประเทศ ทั้งนี้การแก้ไขสถานการณ์ไม่ให้ลุกลาม กลายเป็นภัยคุกคามจำเป็นต้องสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับ ถ้าด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาสปรีชารัตน์ นายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรธรรมศาสตร์นะฮะ ซึ่ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาสนะครับแห่งมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์นะฮะกล่าวความเห็นปัจจุบันมีปัจจัยที่ควรจับตามอง เช่นการเปลี่ยนแปลงด้านผ่านตำแหน่งผู้บัญชาการในฝ่ายไทยและท่าที ของนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ว่าจะมีการแถลงนโยบายต่อสภาได้อย่างไร ขณะที่ ที่ทางฝั่งของกัมพูชาเองจะต้องประเมินความพร้อมทางทหารของตัวเองแม้พวกเขาจะมั่นใจในยุทธปกรณ์ของตนแต่ตนก็ยังเชื่อมั่นว่ากองทัพบกของไทยมีศักยภาพด้านการป้องกันและแข็งแกร่งอย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่ากระบวนการการโต้ตอบของฝ่ายไทยอยู่ในชั้นขั้นตอนไหนนะครับอยู่ในด้านยุทธปกรณ์ตนเห็นว่า กองทัพอากาศ กองทัพเรือของกัมพูชา ไม่น่าจะสามารถต่อการทัพได้ได้ครับในกองทัพไทยได้ครับจุดแข็งก็คือกัมพูชาอยู่ในกองทัพบกซึ่งมีการใช้อาวุธประเภทจรวด ทลายลำกล้อง พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่อัตราจร ต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามมีมิติของสงครามโดยรวม ไทยศักยภาพเพียงพอในการรับมือในแง่ของกลยุทธ์วิธีนะครับ ซึ่งกัมพูชามักใช้วิธีสงครามกองโจรเช่นการรบหน่วยเวลาก่อกวน กัดกร่อน และสร้างความรำคาญให้แก่ฝ่ายไทยซึ่งถือหนึ่งในกลยุทธ์ของพวกเขาก็ยังไม่ชัดเจนว่าการยั่วยุเหล่านี้ฝ่ายไทย หมดความอดทนหรือไม่หากสถานการณ์ถึงจุดหนึ่งไทยอาจจำเป็นต้องโต้ด้วยมาตรการการเข้มข้นเด็ดขาดอย่างเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ครับ ฝั่งของกัมพูชาซึ่งในคนก็น่าติดตามกันนะฮะว่าสถานการณ์ที่ หลายคนก็ผมผมรับไม่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะหลายคนก็ผ่านผ่านวิธีบ้างอุปสรรคก็บ้างแต่สิ่งที่หลายคนก็ น่าติดตามกันนะฮะซึ่งช่องอามาครับแล้วก็อ่างช่องบกนะฮะที่อุบลนะครับอุบล สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษนะฮะต้องรับมือกันในห้องอพยพนะฮะซึ่งตอนนี้ครับหรือหลายคนก็ได้ตามก่อนหน้านี้เรื่องราวของการสร้างรั้วแต่วันนี้ครับเป็นการ ที่ หลายคนนะฮะเอาจริงๆนะถ้าผมไปแปลว่ายังไม่เปิดด่านทางด้านของความมั่นคงนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะคุณผู้ชมครับเมื่อ ยี่สิบหก ที่ตุลาที่ผ่านมานะ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าขณะนี้ยังคงมีความพยายามยั่วยุในการพื้นที่ชายแดนเป็นระยะระยะอย่างไรก็ตามกองทัพไทยมีความอดทนและความปกป้องอธิปไตยของไทย อย่างเต็มที่ยืนยันว่ารัฐบาลให้กองทัพตัดสินใจโดยรัฐบาลยืนยันท่าทีโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพล โทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมส่วนการเปิดด่านชายแดนยังไม่มีการกำเนิดการใดๆนะครับซึ่งจนว่า สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนยังยุติลงแต่ว่านะฮะหลายคนก็ได้ตามการสถานการณ์ยังรักษาได้หลายคนว่าในอุบลครับโอ้โหกัมพูชาจริงก่อนใส่เลยนะฮะใส่ไทยหลบได้แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะฮะซึ่งตอนนี้ครับโอ้โห นะฮะจะต้องอพยพด่วนนะฮะคุณผู้ชมฮะที่อุบลครับโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เกลื่อนหมดนะฮะประกาศจากทางชุมชนนะซึ่งตอนนี้ครับหลายคนก็ได้ตามกันนะฮะสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในรอบสองในอพยพนะฮะ ซึ่งโอสุรินทร์นะฮะศรีสะเกษก็อาจจะอพยพนะฮะในฝั่งของเอ่อในใน ของจังหวัดเอ่ออำเภอกันทรรัตน์ก็ต่างนะครับ ในส่วนของ การรักษาดินแดนการปกครองอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยของประเทศและประชาชนถือเป็นอำนาจและความรับผิดชอบโดยตรงของกองทัพรัฐบาลให้อำนาจอย่างเต็มที่นะครับ ท่านสำหรับของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะฮะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ถึง เป็นเรื่องที่ระบุจุกไว้โดยนโยบายเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งเพิ่มขึ้นอีกครับซึ่งกรรมชาผู้แทนราษฎรขณะที่กรรมคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วส่วนในรัฐบาลจะนำเสนอให้ ทำประชามติ เพราะไม่ต้องการให้มีความเห็นต่างใดๆนะครับ ส่วนรายละเอียดข้อให้กองทัพเป็นผู้ชี้แจงให้ทราบนะฮะ ซึ่งส่วนดำเนินการการทูต ตนได้มอบนโยบาย ใน สีหศักดิ์ พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ที่มีการเชี่ยวชาญด้านการทูตและความสัมพันธ์ของระหว่างประเทศการบริหารอย่างรอบคอบและมีมิติรักษาความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันหรือการบริหาร เว้ยคือสถานการณ์ความเหมาะสมเป็น ความขัดแย้งครับโดยมีการตัดสินใจพิจารณานะครับตามความเหมาะสมเป็นระยะระยะในขณะนี้ ยังไม่ถึงเวลาที่ประกาศใช้มาตรการเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โหนะฮะ นี่ครับหลายคนก็น่าติดตามนะฮะซึ่งตอนนี้ครับก็ผมว่าโอ้โห ก็น่าติดตามด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ได้รับการความสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ใน เรื่องราวของนะฮะปิดด่านสามเดือนก็น่าติดตามกันเอาจริงๆนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ครับปิดด่านเรื่องของว่าโอ้โหผู้รับลอกนะฮะรายการเขมรอีกแล้วหลังจากที่กลับยังถาวรเลยนะซึ่งเดินทางกลับว่า โอ้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ขนาดนี้นะฮะโอ้นะฮะตกนาสุดท้ายแล้วก็กัมพูชาคนแต่กลับมานานต่างด้าวอีกแล้วคุณผู้ชมฮะซึ่งวันนี้ครับมีเป็นสถิติใหม่ที่น่าติดตามครับโอ้โหการลักลอบแรงงานของ เขมรนะฮะโอ้โหแรงงานเขมรถือว่า ทำไมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเอาจริงๆนะซึ่งการปิดด่านสามเดือนสถิติจับกลุ่มพุ่งและลอกเข้าออกไทยเกือบ พันคนนะฮะ ถ้าเกิดเก้าร้อยเกือบครึ่งพันคนชาวเขมร นะฮะ ศึกษาการทราบเซาะนะครับแต่ไม่มีนานไม่มีเงิน ผู้นำให้กลับประเทศแต่ไม่ช่วยเรื่องปากท้องนะฮะรัฐบาลนะไม่ต้องช่วยโดยเฉพาะเอ่อการ โอ้โหฮุนเซนกับในหลายคนก็ได้ตามกันนะฮะ นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งสถานการณ์ความไม่สงบและปิดชายแดนเพื่อกดดันทางเศรษฐกิจ ให้ชายแดนไทยกัมพูชาครับศุกร์ที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมากองกำลังปูรพาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบห้า กันยายนประมาณ สาม เดือนครับในอำเภออัญญประเทศและ เอ่อชก อัญญประเทศได้มีการจับกุมและลอกข้ามชายแดนโดยผิดกฎหมาย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งนะฮะมีผู้ต้องหาจำนวนมากถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งมีหลายเชื้อชาติเป็นชาวไทย สามร้อยห้าสิบสี่ คน และกัมพูชา เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน และชาวจีน หก คน ไนจีเรีย หก คน เมียนมา ยี่สิบสี่ คน นะครับ ซาราลีโอ หนึ่ง คน ปากีสถาน เจ็ด คน และปากีสถาน สอง คน ทำไมนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ซึ่งตอนนี้ครับ การจับกุมเป็นออกค่าเข้านะครับ ค่าเข้าการจับคุกเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง โดยมีผู้ต้องหา หกร้อยยี่สิบหก คน ส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชา สามร้อยเจ็ดสิบ รายนะฮะ และชาวไทย สองร้อยสิบห้า ราย ยังน้อยนะ นะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับ ยังมีชาวต่างชาติอื่นๆ อาทิเช่นชาวจีน ชาวไนจีเรีย ชาวเมียนมา และปากีสถาน และ ชาวปากีสถาน รวมผู้ต้องหาจับกุมนะครับ เพื่อผู้มีที่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ อีกทั้งจำนวนหนึ่งครับ ค้าออกครับจำนวนจำคุก สามสิบสาม ครั้งครับ ผู้ต้องหา สองร้อยสี่สิบหก ครั้ง เป็นชาวไทยมากสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครั้ง และชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยสอง ครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการลักลอบเข้าแดนไทยไม่ได้มีการเข้ามายังประเทศไทยเพียงอย่างเดียว แต่ลักลอบการออกนอกประเทศด้วยครับ ซึ่งผู้การลักลอบเข้าออกเมืองแล้ว เจ้าหน้าที่จะมีสามารถจับกุมและการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายครับอีกด้วยนะฮะ อย่างเช่นซิมโทรศัพท์รถจักรยานยนต์เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามถึงการมิจฉาชีพหรือสแกมเมอร์ครับ เพื่อให้ช่องทาง ดังกล่าวในการทำผิดในรูปแบบต่างๆ จากข้อมูลจับกุมที่ระบุว่ากัมพูชามากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ในบรรดาผู้ต้องหาทั้งหมดครับ ชี้ให้เห็นว่าจำเป็นต้องแรงงานกลุ่มนี้ต้องยอมเสี่ยงชีวิตและทรัพย์สินเพื่อลักลอบเข้าเข้าสู่ไทย แม้สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดขึ้นครับ สาเหตุหลักจากภาวะเศรษฐกิจภายในกัมพูชาที่ซบเซาอย่างหนัก เพราะประกอบการขาดแคลนแรงงานรายได้ทำให้ประชาชนจำนวนมากจะต้องประสบความยากจนและความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน ขณะที่ผู้นำประเทศกลับให้ความสำคัญกับประเชิญหน้าทางทหาร ซึ่งไม่ได้ช่วยกับแก้ปัญหาปกปากท้องของประชาชนแม้แต่ใดครับ โอ้กัมพูชาน่าเป็นห่วงเลยเดียวนะ เพราะว่านโยบายว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สุดท้ายนะฮะเขมรก็โดนเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะว่า หลายคนน่าโดนสถานทีเดียวทีเดียวนะฮะ เอาจริงๆนะท่านผู้ชมว่า แหมถ้าผมว่าเป็นเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ เอาจริงนะคุณผู้ชม เพราะว่าหลายคนว่า เฮ้ย เอาจริงนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าติดตามครับนะฮะ เอาจริงนะคุณผู้ชมครับ ที่ อุบลนะฮะ แล้วก็สุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษก็ตามมานะครับ คุณผู้ชมนะ ซึ่งตอนนี้ครับ หลายคนก็ เป็นห่วงนะครับหลายคนก็หลายคนก็ถือว่า เอ๊ะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรนะก็น่าติดตามกันผมนะครับเพราะว่ายอมรับจริงๆนะฮะซึ่งนะฮะก็ถือว่าน่าติดตามเลยนะครับ คลิปที่ ช่องมาเอ่อช่องอังมาครับก็ถือเรียกว่า อะไรก็น่าติดตามนะเพราะว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเอาจริงๆนะครับท่านผู้ชมผมว่าคลิปนี้ มันมีเขาเรียกว่าปืนดังสนั่นปิ้ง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 เลยทีเดียวนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ครับคุณมาลีโสเจตาครับโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา แถลงจุดยืนไม่ได้คือการยั่วยุตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมอ้างว่าเมื่อช่วงเย็น ยี่สิบห้า กันยายนได้เสียงปืนจากฝั่งไทย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นัด นะฮะโดยพลโทมาลีโสเจตาครับพลโทหญิงของกระทรวง กลาโหมของกัมพูชาเปิดแถลงการออกมาโต้ต่อหลังจากที่การเพจ เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการของกัมพูชาแม่ทัพภาคสองของไทยมีรายงานช่วงบ่ายวานนี้ครับ เมื่อวันพุธ ยี่สิบสี่ กันยาทางกัมพูชา ห่วงขอไป นะครับกัมพูชายั่วยุโดยเคลื่อนรถถังเข้ามาบริเวณชายแดนได้ยินเสียงปืนเสียง ระเบิดมาจากฝั่งกัมพูชาตรวจสอบพบทหารกัมพูชาเข้ามา ใกล้ลวดหนามรวมทั้งทหารกัมพูชายิงปืนเพื่อตรวจสอบระยะห่างครับโดย โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันว่ากองทัพกัมพูชาไม่ได้เริ่มยั่วยุหรือดำเนินกิจการใดๆ ที่ละเมิดตกลงข้อการหยุดยิงที่ฝ่ายไทยดังกล่าวหา และ เผยว่าทหารกัมพูชาจำประจำอยู่หน้า แนวหน้าครับได้รายงานว่ามีการยิงปืนหลายนัดที่จะฝั่งฝ่ายไทยช่วงมืดวานนี้ครับโดยได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดเมื่อตีสองห้าสิบเจ็ดทีนัดที่สองตีห้า นัดที่สามหกโมงเช้าและนัดสี่เจ็ดโมงเช้าครับนอกจากนี้นะฮะมารีโสเจตาครับ ออกแถลงการเพิ่มเติมช่วงค่ำวันนี้ครับ เอ่อว่ามีการทหารกัมพูชาประจำอยู่แนวหน้า ได้รายงานเมื่อ สิบเอ็ด โมงกับยี่สิบห้านาทีครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดฝั่งไทยบริเวณใกล้ที่ซุปตาปรีครับและ สี่โมงสี่สิบแปดนาทีวันนี้ ยี่สิบห้า กันยาได้ยินเสียงปืนดังสามนัด ฝั่งไทยบริเวณใกล้เคียงของอาร์เซครับของช่องอามานะครับโอ้โหชื่อว่าเป็น ก็ที่จุดปืนเลยทีเดียวครับช่วงเวลาครับเอ่อหกโมงสี่สิบแปดนะฮะตาม ถึงห้าโมงนะครับวันนี้ครับได้เสียงปืนดังขึ้นประมาณ โอเค อ่ะฮะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นัดฝั่งไทยใกล้พื้นที่ โปรเตน เทเมอร์บรอสซาโบนออนเทครับซึ่ง ใกล้พื้นที่เลยนะฮะเป็นเนินศูนย์นะฮะซึ่งกัมพูชาครับย้ำว่า ทหารกัมพูชายังคงเคารพและมุ่งมั่นปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะครับและเน้นย้ำถึงการทำงานอย่างต่อเนื่องและของการสื่อสารกัมพูชาแลกเปลี่ยนกับข้อมูลและชายแดนเป็นประจำเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดการระยะสถานการณ์โดยไม่จำเป็นอีกด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้โห นะครับ คลิปเคลื่อนย้ายรถถังนะฮะก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผู้ชม ล่าสุดวันนี้ครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ นะฮะคลิปที่ กัมพูชารถแนวหน้าครับให้ชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประทะหนีไม่ทนไม่ทันนะฮะเพราะอพยพอยู่การปลอดภัยครับแม้ยังไม่ประกาศให้อพยพก็ตามนะครับทาง Facebook Army Predatory Force ครับได้ เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าว ของบ้านกัมพูชาถ่ายเอาไว้ครับขณะที่ทหารกัมพูชาเคลื่อนย้ายรถถัง ที ห้าสิบห้า ไปยังชายแดนโดยคลิป มีความยาวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วินาทีเกือบ สามสิบ วินาทีจริงๆนะฮะ เห็นจะได้รถตำรวจขับเคลื่อนเป็นเปิดท้ายนำขบวนรถพ่วง รถขนถัง สาม ห้า คันนะฮะห้าคันมุ่งไปสู่ถนนสายหนึ่งของกัมพูชา สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ปกตินะครับ เอ่อมีความตึงเครียดมากขึ้นเพราะทหารกัมพูชาเคลื่อนย้ายอยู่รถถัง ยัง ปืนเซตระยะอยู่ตลอดนะคะ ทำให้ชาวบ้านตามแนวชายแดนในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จึงพาครอบครัวอพยพไป อยู่ปลอดภัยชั่วคราวนะครับประมาณ เก้าสิบ คนนะครับแม้แต่ การไม่สั่งอพยพหรือเปิดศูนย์พักพิงก็ตามนะฮะคุณผู้ชมนะซึ่งตอนนี้ครับชาวบ้านบอกว่าเหตุผลจะต้องอพยพนะครับ ก็มีประสบการณ์นะฮะ จากเหตุประทะครั้งก่อนนะครับ เป็นครอบครัวไม่มี รถส่วนตัวให้หนีออกจากพื้นที่ไม่ทันต้องไปหลบอยู่ในบังเกอร์ถึงสองวันนะครับ ด้านด้านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โพสต์ข้อความ ร่ายยาวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับซึ่งพร้อมกับพื้นที่ไทยโดยใจความสำคัญนะฮะ ระบุว่ากัมพูชาและไทยเป็นเพื่อนบ้านกันมาหลายทศวรรษแต่ยังจะ คงเป็นเช่นนั้นต่อไปอีกหลายศตวรรษในอนาคต สิ่งที่ก่อเหตุให้เกิดข้อพิพาทหรือความขัดแย้งระหว่างสองประเทศคือปัญหา เขตแดนที่ซับซ้อนยังไม่มีทำการปะปานเขตแดนร่วมกันขณะดังนั้นครับแก้ปัญหาอย่างสันติโดยต้องผลกลไกกรรมการร่วม เจ บี ซี นะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับอีกทั้งทิ้งท้ายด้วยว่า พรมแดนจะต้องไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้กำลังและเคารพอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านและเรียกร้องให้อธิปไตยของกัมพูชาได้รับเคารพอย่างเต็มเข้มเช่นเดียวกันนะฮะ นี่คือเอาจริงนะคุณผู้ชมนะซึ่งตอนนี้ได้รับการ นะฮะในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ถือได้ว่า นะฮะอพยพได้เลยครับซึ่งตอนนี้ได้รับการตอบรับแต่ว่า หลายคนก็ผมประหลาดใจนะถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าติดตามกันนะฮะซึ่ง ได้รับความสนใจนะฮะตอนนี้โอ้โห นะฮะอุบลฮะซึ่งเป็นการรวดน้ำคอนเทนต์นะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมนะผมว่าหลายคนก็รวดน้ำเป็นครบครับกองทัพลงพื้นที่ตรวจสอบพิกัดครับเขมรนำคลิปเก่ามานำคอนเทนต์หรือครับสร้างความเข้าใจผิดให้หลอกหลอกเขมรด้วยตัวเองนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเมื่อวานนี้ฮะ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับเปิดเผยคลิปผ่านกัมพูชาหารือลวดหนามครับลวดหนามพิมเพนโดยอ้างว่าเป็นลวดหนามของไทย ที่แนวตามสู้รบ สุรินทร์กองทัพบกไทยได้สั่งเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจสอบ พื้นที่ข้อสรุปตอนนี้ครับคลิปดังกล่าวเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ครับที่ทหารกัมพูชาไทยนำไว้เป็นเวลานานแล้วครับเพื่อการเผยแพร่ในปัจจุบันและสร้างกระแส หลอกหลอกชาวกัมพูชาด้วยตัวเองและจากการตรวจสอบในพื้นที่จริง พร้อมนำเครื่องตรวจวัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบซ้ำในพื้นที่ไม่พบทหารกัมพูชาในบริเวณดังกล่าวครับตามแนวลวดหนามยังคงสภาพเดิมไม่ได้ถูกรื้อถอนแม้แต่ใดๆครับ ทางเพจ Army Military Force ครับซึ่งทิ้งท้ายกล่าวว่าคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เก่าถูกนำเผยแพร่นำสร้างความเข้าใจผิดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็ตามในแดนไทยกัมพูชาอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห คลิปเก่าเรื่องของเทนนะก่อนหน้านี้เลยทีเดียวครับนี่เคยทำนำเสนอว่าคลิปในโทรศัพท์มือถือนะฮะ นะฮะในภูมะเขือนะครับที่กวดหินเลยเพราะเห็นมาหลักฐานมาคลิปเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่เห็นสมาร์ทโฟนคลิปเลยทีเดียวนะฮะก็น่าติดตามกันนะครับ ก็ถือว่า นี่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนั่นเลยเลยนะฮะซึ่งคลิปนี้ถือว่า หลายคนว่าโอ้โหมีมีปืนก็น่าติดตามนี่น่าติดตามเลยทีเดียวนะฮะ